กูรีบปี๊ดขึ้นมาเลย เงาไง
จะไปก็ไม่ไป เห็นรถไหมเนี่ย
จะหลบทำไม หลบทำไมฮะจะหลบยังไงมาดำนะขนาดนี้ใครจะหลบไหว
อะไรดำๆมันวะ
เออ
อะไรมึงเนี่ย
ก็ทั้งเงาทั้งดำดูเหมือนไหมขนาดนี้
หมวกมึงเงามันไม่หลบมึงเลยไงวะอะไรเดาๆเงาๆดำๆเงาๆอะไรถามดิ
อะไรดำๆ
ก็ยางนี่ไงมันทั้งเงาทั้งดำเนี่ยไม่กิฟเลยว่าแต่ใช้ของอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูใส่แว่นก่อนแสบตาแสงเงาสะท้อนเหลือเกินจะบอกได้ยังว่าใช้ของอะไร
อ๋อ ว่าแล้วทำไมไม่มีใครลบเราเลย
มานี่เดี๋ยวจะบอก ก็พอใช้
Superblack โคตรยางดำ ดำสนิทเงาฉ่ำกันน้ำติดทนนานมากกว่าสองสัปดาห์ราคาเพียงหกสิบเก้าบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นสามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ Superblack โคตรยางดำ
อ๋อเราก็ว่าเงาเท
อ่ะเอาไว้ใช้ อย่ามาขวางทางข้ามถนนนะฮะ ไปขึ้นรถไปเจมส์รีบฟองน้ำให้มันด้วย หลบ
แต่มันดำจริงนะ
หลบ
เพราะมันดำจริงๆนะนะ
หมูหลบ
มันดำอ่ะ
เออเอาไปขัดยางรถที่บ้านไป เอ๊ะ
Superblack โคตรยางดำ เพียงแค่เทใส่ฟองน้ำแล้วก็ป้ายเข้าไปที่ล้อแบบนี้แล้วก็ลูดฟาบเงาวาบแถมกันน้ำอีกด้วยสามารถใช้ได้กับยางทุกประเภทไม่ว่าจะล้อรถยนต์ล้อรถมอเตอร์ไซค์ล้อรถไถล้อรถจักรยานก็สามารถใช้ Superblack ได้เพียงแค่นี้ก็เงาวาบจับต้องได้ขอย้ำอีกที Superblack โคตรยางดำดำสนิทเงาฉ่ำกันน้ำติดทนนานมากกว่าสองสัปดาห์ราคาเพียงหกสิบเก้าบาทสองขวดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นสามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ